สวัสดีครับผมพายเมชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน บางแคเหมือนเช่นเคยนะครับผม
โดยรวมๆเป็นหมื่น
วันนี้ก็ เขามาติดตั้งทาวเวอร์เครนด้วยครับนี่ บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นหรือว่า ยังไม่รู้ว่าติดตั้งกันยังไงครับนี่ครับ ก็โมบายเครนยกประกอบทีละชิ้นแบบนี้เลย แต่นี้เป็นคนละรูปแบบนะครับผมอันนี้ ส่วนของเครนพับได้นะครับอันนี้
ล้มเป็นผักเป็นปลาไปเลย
มันมีแบบ ตรง แบบตั้งบูมนอนบูมแต่นี้พับได้ด้วยครับ ก็แล้วแต่รูปแบบ ของงานนะครับผม ประมาณนี้เลยทาวเวอร์เครน เนี่ยผลงานผมครับอันนี้ ผลงานเจ้ายักษ์เขียว บางต้นก็ จมนิดหน่อยนะครับ บางต้นก็ไม่จมนะครับผมโผล่อยู่ประมาณ20เซน โซนนี้นะครับผม แต่โซนจากแมคโครถัดไปนู่นนี่ โผล่เมตรกว่านะครับผมตัดทุกต้น นี่ครับอันนี้จมนะครับนี่ ต้นตะกี้ก็ก่อนพักเที่ยงนี่ก็จมไปเป็นเมตรครับ แต่ยังลงได้อีกนะครับผม รู้สึกว่ายังลงได้อีกแต่ก็โหครับ พอแค่นี้นะครับผมประมาณนี้เลย เนี่ยครับผม ผลงาน โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสายอาชีพนะครับช่องนี้ก็ เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม นี่ครับผม โซนนี้ตัดทุกต้นนะครับ นี่ ไอที่โพนะครับนี่กองเรียงกันไว้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ เนี่ยครับผมฐาน ทาวเวอร์เครนอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับผม สวัสดีโชคดีครับ